เจ็ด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 ได้ยินบ่หน่อยขออริยเมตไตรมหาพุทโธแห่งกวยโทกวยเทพแห่งสกะ ปูจันตาเซใหญ่มีเจ้า ไม่ขัดขวางขอจงบอก ดังกล่าว ที่เจ้ามาเยือน ดุจดังแสงประเทืองเรื่องลือโทลัวกัน มาอีกแล้วบอดลูกหลาน
ครับ
ครับ
มาอีหยังกันอีกล่ะ
มาขอโชคขอลาภมาขอสามตัวตรงๆนี่ล่ะค่ะ
มาขอบุญญาฤทธิ์ มาขอบุญญาฤทธิ์ อยากได้บุญญาฤทธิ์ เออ มือนี่ก็มาทั้งอริยเมตไตรมหายาน ปูจันกับบ่มีหยังแล้วมีแต่คำหมากแห้งๆนี่ล่ะ ลูกมาเว้ามาจาอีหยัง
กระดาษที่ นี่
เอา
ไฟดับ
มาขอโชคขอลาภคือเก่าละปู่จาน
อืมอืมอืม อยากได้อีกแล้ว
อยากได้อีกแล้วครับ
อืม
ไฟดับ
ไป
มาแล้วปู่จันมาแท้
ปับ ปู่จันมา
จันมาแล้วไปเนี่ย
อืม อีโต้คำข่อยได้มาบ่
ได้อยู่
สายา
อืม
ไหนล่ะไหนให้เรา
อืม
เราให้ใกล้ตัวมีอิโต้
ครับเราก็มี
อืม
ไก่ก็ได้
ไก่สองตัวก็มีอีโต้ที่เพิ่นว่าให้เอามาบน
อืม
เรา
หมดก้อน
แดง
อืม
น้ำดื่ม
อืม
ได้มาครบครับปู่
อืม เสียงสวรรค์
จ้า
อืม บ่มีหยังได้ละหน่อย ได้กินหมากกับมีแห้งเว้าอยู่
เกิน
เจ็ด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 อีกนะลูก อืม
เจ็ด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 พี่น้องเจ็ดเจ็ดหนึ่งร้อยเด้อ เจ็ดอะไร
เจ็ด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 นี่ละ
คืองวดก่อน งวดก่อนเก้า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  งวดนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดมาแล้ว
งวดนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ
เราดูว่าเจ็ดอะไรนะคะท่านผู้ชม
เสียงรถมาก่อนนะครับ
อืม เจ็ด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 มาอีกแล้วหน่อยเลย เจ็ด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 มาอีกแล้วหน่อยเอ้ย เจ็ดมาแล้ว ยืนเป็นแถว
ไปนั่ง
ได้ยินบ่หน่อย
ไปนั่ง
ยินบ่น้อ
อย่างยินบ่น้อย
เย็นจ้า
ยังครับไม่ได้ยินเลย
เนาะ
ถามครับนี่ตลอดเด้ได้ยินบ่น้อย
อืม อืม ก็ยังว่าเจ็ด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 หน่อย
เจ็ดยังน้อย
มีหลายเจ็ดละปูเจ็ดไหนเนาะ
หัวขวมหัวไงายกับบ่มีหยังอีก เจ็ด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  อันหัวขวมลงกับขาสีฟ้าจะว่าหยังละหน่อย
หนึ่งบ่ปู
โอ้ย
โอ้ย
เก่าก็พกมา
เจ้าเก่าหรือหกเนาะถูกพี่
เจ็ด
บ่มีหยังดอกเจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ดนี่ล่ะลูก
เจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ด
หกเจ็ด
เออ
หกเจ็ดเนาะ
หัวขวมหัวไง
โอ้ยตายอยู่ทั้งหลังคาพุ่นละ
อืมบน ข้างบน
เออ
ข้างบนหลังคา
ตายอยู่ทั้งหลังคาเด้อหน่อย
อืม
เออ
บนหลังคา
ภาค
ครับเอาสีแบบของเขา
พี่น้องอย่าเผาเผาแต่พวกไหล ปูว่า
ก็บอกว่าเจ็ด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  ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินค่ะ
ได้ยินแล้วก็ฟังเอาเด้อ ตีข้าให้ใจกวงกวงตีข้าให้สว่างสวัยตีข้าให้มีหัวใจอันบริสุทธิ์ มามือนี่ก็บ่มีหยัง มีแต่หัวใจคือกันละ แต่ได้บัตรเทื่อนี้แบกปูนมาปั่นหูบเด้อ
มาปั่นลูก
แบกปูนมาปั่นหูบ
ปั่นหู
ปันหู
หูบอีหยัง หูปูบหูบหูบปูเวศสุวรรณโน สีแดงสูงเก้าศอก สูงเก้าศอกมีอริยนาสงฆ์ผู้เป็นบุญบันดาล ผู้ใดมาขอทรัพย์ก็ได้ทรัพย์ผู้ใดมาของานก็ได้งานผู้ใดมาขอบุญวาสนา อริยเมตไตรมหายานทุกขณานับกสิเจริญ ไปข้างหน้าเรื่อยๆเพิ่นว่า บัดเทื่อนี้เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดแล้วยืนเป็นแถวอยู่นี่ล่ะ เจ็ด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 ได้ยินบ่หน่อย
ได้ยินค่ะ
เจ็ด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 อยู่ซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ เจ็ดนี่มันสิเป็นเจ็ดอีหยัง หมู่เจ้าก็ถามข่อยข่อยก็ยังว่าขาสี่ฝ่าหัวทิ่มดิน
เจ็ดหก
เก้า
เจ็ดเก้า
มีเจ็ดหก มีเจ็ดหก เจ็ดหกเลยเฮ็ดจังไดสิมั่งสิมีสิดีสิแมน โลดมันก็แล่นอาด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  โลดก็แล่นอาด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 อยู่ดีละ มันสิแล่นไปซ้ำใด มันสิดีไปซ้ำใด มันสิได้ไปซ้ำใด ข่อยก็ว่าเจ็ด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 ตัวนี้เขียนบ่น้อย
ปูเขียนให้แน่ครับ
เขียนก็สิเขียนเบิ่งหลัน เขียนให้มันดีให้มันได้เขียนให้มันใจให้มันแมน นี่
เจ็ด
เจ็ดอิหยังจังสิมั่งสิมี เจ็ดอิหยังมันจังสิดีสิแมนผู้ใดสิว่าจังไดข่อยก็ว่าตัวนี้มา
เจ็ดหก
มา มันสิฮักสิแพง มันสิดีสิได้ ใจนั่นมันก็สิเป็นนอพุทโธอยู่คือเก่าล่ะน้อย
เจ็ดหก
เด้
สี่
เจ็ดหกสี่ สี่หกเจ็ด ได้ยินบ่ล่ะน้อย
ตัวเดิม
ได้ยินบ่หน่อย
เจ็ดหกสี่ สี่หกเจ็ด
เจ็ดหกสี่
บ่ถือแต่เสาหัว
บ่ถือ
บ่ถือ
เสาหัว
หัว
เสาหัว
บ่ถือแต่เสาหัวครับ
เอา
เจ็ดหกสี่นะคะ ลองไปตัดกันดูนะคะ
บ่ถือแต่เสาหัวล่ะ
ฮ่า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  บาเทือนี่
มีทั้งมื้อนี้
เจ็ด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 นี่ เจ็ดสิบหก หกสิบสี่อยู่นี่ล่ะ สี่สิบหกอยู่นี่ล่ะ ซื้อเอาเด้อหน่อย อยากได้ก็ซื้อเอา
ครับผม
เงินเพิ่นบ่แม่นเงินเฮาเงินเจ้าบ่แม่นเงินควายว่าซั่น ซื้อเอาอยู่เบิดมือได้อยู่เบิดมือ
เสาหัว
เป็นเสาหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ถึงแต่ผู้นอนในโลง
อัฏฐมหายายากตานังพมมาสิทธิกัมมังอาราธนา คอยกะว่าเก้ากะสิตายอยู่นี่ ตายลองงองแรงยังอยู่นี่กะมันตายเบิ่งนี่ ตายอย่ามันดีมันแม่นตายอย่ามันพี่อย่ามันอ้วน ตายอีหลีอยู่นี่ ตาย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 เก้าสิตายอยู่นี่เก้าสิตายอยู่นี่
เหยียบไว้ปู
เสียงสวรรค์มาแล้วนะคะ
อืม เห็นแล้วว่าคักปู
ปูสองโต้
มาแล้วสองตู้
ตัวไหนเนาะพี่น้อง
สี่
หกสี่
หกสี่โอ้ยมักทำเรียน
เจ็ด
เจ็ดสี่โอ้เจ็ดหก
ตัดตัดแต่สามตัวตรงนี้
เจ็ด
สี่เจ็ดโอ้ย
ตัวเนี้ยพญาจันทร์ปูจันทร์ปล่อยให้หมูเจ้าซื้อเอามันอยู่เทิงอากาศ มันบ่ได้อยู่ดินได้ยินบ่แพ้กันดอก มันบ่แพ้กันดอกหน่อยเอ้ยฮักเต้ากะฮักข่อย
บ่ชัดไหมปูเอาสี
ฮักเต้ากะฮักข่อย
เอาสีแดงวงให้แน่ปู
เจ็ดหกสี่นะคะ
ถ้าไล่ตาปู
เจ็ดหกสี่เจ็ดหกหกสี่สี่เจ็ดนะคะ
เอาสีแดง
ถือแต่เสาหัว
บอถึกแต่เสาหัว
เจ็ดหกสี่บอถึงแค่สองหัว
ไปบ่ซื้อก็บ่ถือ
กดไว้แคปได้เลย
อ่ะแคปไว้เลยนะคะเจ็ดหกหกสี่สี่เจ็ด
หลายๆกล่องเพราะว่า
เจ็ดหกสี่เจ็ดหกหกสี่สี่เจ็ด
งวดนี้บ่ถึงแต่เสาหัวครับ
น้ำมหาพุทโธเสติ ตายคอลอ
ตายคอหลอก
ตายคอลอตายอ้วนตายดี สวรรค์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
ตายก็คือมอดมวยมรณัง
เก้า
ศูนย์
สอง
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์สองตัว
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะทุกคน
เริ่มมีหางครับศูนย์เก้า
เก้าเลขล่าง
อันนี้ล่าง
บาดเทนี่แลกกับกระตาหมากไม่ไงนี่ ผู้ใดถือเอากระตาหมากมาให้เด้อ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
พอแล้ว บาดเทนี่
เก้าศูนย์กับห้าเก้าครับเด้อ
สัญญาขอตัวนั้นมาว่างไกลๆนี้
เออเอาเอามาให้เพิ่นเบิ่งแน่
กัน
สิได้ให้ที่เพิ่นเบิ่งเนาะ
เอาโลด เอาหน่อย เอาโลด
เออนั่นเอานั่นชัดเจนแล้ว
ได้
ชัดเจนแล้วได้อยู่โอเค
สี่เจ็ดเจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
แล้วก็เจ็ดหกหกสี่แล้วก็สี่เก้าเก้าศูนย์ห้าเก้านะครับ
ครับผม
เจ็ดหกสี่เจ็ดหกหกสี่
แคบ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 
หรือจะจำง่ายๆก็เจ็ดหกเจ็ดสี่หกสี่นะครับคือจำง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยนะครับ
เก้าศูนย์เก้า
ใจเย็นๆเนาะอยากเห็นเสียงอนุสงส์แห่งเสวกตฉัตรคอยกับบอบบี้อีหยังดอกหน่อยเอ้ย เออเออ
ปู